ามศัพท์นั้นแบ่งเป็นสามคือ นามนามหนึ่ง คุณนามหนึ่ง สรรพนามหนึ่ง นามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนามนาม นามนามนี้แบ่งออกเป็นสองคือ สาธารณนามหนึ่ง อสาธารณนามหนึ่ง นามที่ทั่วไปแก่คนสัตว์ที่อื่นได้เหมือนคำว่ามนุสโสมนุษย์ ติรชาโนสัตเดรัจฉานาคารัง เมืองเป็นต้น เป็นสาธารณนาม นามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นเหมือนคำว่าทีฆาวุกุมารชื่อทีฆาวุ เอราวะโน เมืองช้างชื่อเอราวัณ สาวัตถี เมืองชื่อสาวัตถี เป็นต้น เป็นอสาธารณนาม นามที่แสดงลักษณะของนามนามสำหรับหมายให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้น เป็นคุณนาม เหมือนคำว่าปัญญาวา มีปัญญาปุริโส บุรุษ ถือเอาความตามภาษาของเราว่าบุรุษมีปัญญาปุริโสเป็นต้น นามนามปัญญาวาเป็นคุณนาม คุณนามนี้แบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็นสามชั้น คือปกติหนึ่ง วิเศษหนึ่ง อติวิเศษหนึ่ง คุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วเป็นต้น เหมือนคำว่าพันธิ บันทิโตเป็นบัณฑิต ปาโปเป็นเป็นบาปชื่อปกติ